Yo what's up เดี๋ยวเรา Yo what's up วันนี้วัยรุ่นเมกานะ เดี๋ยวเรามาลองฟังเสียง R6 ท่อไดโวดูนะ แต่เป็นคอเลดนะ ไม่ใช่คอไทเท เดี๋ยวเรามาฟังเสียงรอบตัดกันดูนะ สักทีหนึ่ง ตอนนี้เราก็อยู่ในป่าในเขานะ คือมันอยู่แถวๆหลังบ้านผมนะ มาเดี๋ยวเรามา ฟังเสียงท่อ กันดีกว่า เดี๋ยวรอบตัดสักทีหนึ่ง อ๋อเป็นไงระเบิดดีปะ โอ้โห เนี่ย โอ้ยังเอาอะ ไง ขนาดแบบไม่ได้ใส่คอไทเทหรือแบบ ไอ้ไวไปไทเทนะสลิปออนไทเทนะแต่เป็นเลดนะยังแบบยิงปุ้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 งอ่ะถ้าสังเกตดีๆก็มันจะมีไฟแลบออกมานะแล้วแบบเบิ้ลตอนกลางคืนอ่ะ ไปไหน ไปไหน เนี่ยฮะอยู่แถวบ้านนะโควิดไม่ได้ทำอะไรเลยฮะไม่มีคลิปจะลงด้วยก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะเจอกันใหม่คลิปหน้าเดี๋ยว เปลี่ยนได้ไมค์ GoPro 8มาแล้วเจอกันเราอะเจอกันจุกรู